ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผมนะครับ ครับเรามาเรียนรู้นะครับหรือมาศึกษา มาดูเทคนิคมาดูการทำงาน มาดูรูปแบบของงานคัด หรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้หรือเป็น hair ฟรีสไตล์นะครับว่าอ๊อดสมจิตดิชพักดีนะครับคัดหรือตัดอย่างไร งานคัดงานตัดเราเน้นลักษณะของจรให้ออกมาลักษณะของงานเด่นหรืองานผิวหวาน ตรงนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานในแนวของโทนี่แอนด์กายนะครับ การทำงานที่เราใช้เทคนิคหรือการที่เราใช้หวีรอง หรือเป็น scissor over comb อันนี้เราต้องการให้ปลายลายชายแนวก็ออกมาลักษณะของงานเด่น หรืองานผิวหวาน เพราะใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับ หรือแซกลักษณะของผม ปลายลายชายแนวที่เราแซกหรือการไล่หรือกึ่งลักษณะของตรง อันนี้จะทำให้ศีรษะ โครงสร้างศีระหรือหัวเขาทุย ส่วนขอบปลายชายแนวหรือตีนผมเนี่ยจะออกมาได้ผิวหวานนะครับ เทคนิคตรงนี้นะครับเพื่อนน้องหรือชาว เอฟ ซี ทุกท่าน ท่านก็สามารถแอดมินนะครับหรือแท็กเข้าไปศึกษาเรียนรู้กันได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนเข้ามาแล้วอย่างที่เกิดแล้วว่านะครับ การทำงานในกึ่งของทรงทวิกกี้นะครับ จุดหลักนะครับที่เราควรต้องกำหนดคือหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกว่าครูบาอาจารย์เขาสอนเราเลยนะครับว่าการที่เราจะคัดตัดให้สวยเนี่ยปลายผมเนี่ยต้องผิวหวานนะครับโทนี่แอนด์กายหรือเป็นที่ลอนดอนหรือที่อังกฤษเขาได้บอกกล่าวนะครับ ส่วนการใช้กรรไกรดิวหรือเจาะนะครับหรือแซกลักษณะของผม ปลายลายชายแนวจะได้ออกมาได้ผิว หรือลักษณะของความหวาน ส่วนการเซตหรือการจัดทรงเนี่ยเราสามารถที่ใช้เป็น finger หรือเป็นลักษณะของนิ้วมือนะครับหรือเป็น hair นะครับนั่นได้ ส่วนการเป็น dot ชิดหรือการเตะกรรไกรตลอดจนถึงการ stroke cut หรือการ นะครับไล่ลักษณะของผม เพื่อให้ปลายลายชายแนวหรือลักษณะของผมเนี่ยมีความดุ้งหรือความผิวหวาน เทคนิคตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ลองไปใช้ดูนะครับนะ ตรงนี้เรานะครับไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ เราแบ่งปันนะครับ ให้ท่านไปทำมาหากินไปสอนนะครับนะครับ อันนี้ก็คือหลักการของการทำงาน ส่วนการดิวการเจาะเราดึงขึ้นมาเราใช้กรรไกรนะครับ ทิ่มเข้าไปนะครับ หรือสวนเข้าไป อันนี้ก็คือหลักการหรือการทำงาน ส่วนด้านหลังนะครับจะเห็นศีรษะ โครงสร้างนะครับ หรือลักษณะของหัวเนี่ยออกมาลักษณะของความทุยนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคหรือการทำงานที่อ๊อดสมจิตนะครับ หรือดิสพักดีหรือเป็น เค ที โอ by Academy เอาเก็บความรู้ เอาเทคนิค เอาการทำงาน เอาความรู้ เอาสายงาน ของงานคัดหรืองานตัดในกึ่งของทรงทวิกกี้ มาเผยแพร่มาแชร์สี่ช่องทาง TikTok YouTube Facebook Live และช่องเรียว สี่ช่องทางนี้นะครับ ศึกษาหรือพัฒนาได้ฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนเข้ามาแล้วเป็นกำลังใจอ๊อดด้วยนะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตาม กดการแจ้งเตือน และกดรูปหัวใจ และขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักนะครับ เป็นพลังใจอย่างหนึ่งที่ทำให้อ๊อดและทีมงานนะครับ เดินหน้าหรือก้าวต่อไป งานคัดงานตัดอย่างที่เกริ่นแล้วว่าเราไล่กรอบของทรงก่อน แล้วมาเน้นลักษณะของความทุย เสร็จแล้วเรามาเป็นดอทชิดหรือการเตะกรรไกร